สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับแว่นวางบอลนะครับ วันนี้นะครับเป็นวัน วันพุธนะวันพุธที่เก้านะครับก็ คัดมาหนึ่งตัวเน้นเช่นเคยนะครับเมื่อวานนี้ก็นะครับไม่ผิดหวังนะเบอร์มิเบอร์มิงแฮมนะครับเบอร์มิงแฮมแล้วก็ เป็น ช่องทางทาง TikTok ก็อาจจะเป็นอของ ตัวหลักก็ เป็นปีเตอร์โบโลนะ ปีเตอร์โบโลก็ อาจจะทำกำไรได้นะครับถ้าใครตามนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับตามตามแว่นวางบอลนะครับทางช่องอ่า YouTube และ TikTok นะครับอ่า ก็ไลฟ์ทุกวันครับแล้วก็วันนี้นะวัน บอลน้อยเหมือนเดิมก็คัดหนึ่งตัว เน้นนะครับก็ไปทางด้านบอลบราซิลแล้วกันช่วงช่วงเช้าเลยนะตีห้าครึ่งก็มีอ่าแอตเลติโกอ่ะมิไนโรนะครับหน้าบ้านพบกับเกเมโอนะก็เกเมโอปอร์โต้อ่าข้อเสียคือเยือนค่อนข้างแย่นะและสถิติอ่าแอตเลติโกมิลาโนนี่คือชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะก็บอลบราซิลแหละอย่างวันนั้นที่ผมให้ผิดซานโตสไปก็ เป็นทีมเยือนมันผิดพลาดนะแต่วันนี้ผมผมดูแล้วน่าเชียร์สุดก็คือแอตเลติโกมิลาโนนะเล่นในบ้านนะไม่ผิดหวังผมว่ายังไงก็ เก็บชัยไว้ได้ไม่ยากนะครับนะ เพราะว่าเกเมโอนะข้อเสียเล่นทีมเยือนแย่มากนะเพราะส่วนใหญ่บอลบราซิลเล่นทีมเยือนแย่ครับแย่จริงเพราะว่าได้เปรียบเสียงเชียร์ในบ้านด้วยแอตเลติโกมิลาโนนี่น่าจะเก็บชัยไว้ได้สามแต้มแน่นอนครับหนึ่งเม็ดมีแน่นะครับก็ก็ตามได้ตามได้นะเน้นหนึ่งตัวนะครับก็แอตเลติโกมิลาโนแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ช่องทางดีๆนะครับหน้าโปรไฟล์ทางช่องทาง TikTok นะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube ก็ จิ้มลิงก์ได้เลยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันการันตีความมั่นคงนะครับก็จะได้ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะกลุ่ม เยอะแยะมากมายแล้วก็กิจกรรมเยอะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ